มีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับค <ฮา S 1> ่ะอาการแสบตาคันตาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับแรู้สึกว่าเอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลยมั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วยตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับเจ็บคันๆน่ะมันมีมีเกลนเครื่องแต่พอมามาทานคือได้ผลอันนี้นีคือ แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างใหม่กลั่นประเติดกลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้แสงะอาทิตย์ไปหาหมอลองกินยามาหลายชนิดหลายอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟางรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมอง ชัดเกนขึ้นอลองทานดีคอนแทคดูนะครับไว้วางใจได้ว่างั้นนะฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชยตามันฝ้ามัวไปรักษามา2ปีแล้วหมอว่าเป็นต้อกระจกไปรักษาทั่วก็ไม่ดีถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอดเพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กินทีแรกมันก็ตามันก็เป็นน้ำตาเจ๊ออกมาก็ไม่อยากจะกินต่อแล้ว อันนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้นเออตาก็แจ่มขึ้นก็อยากจะกินต่อต่อไปมันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆชื่อกลยาตอนนั้นตาภาพมัวมองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะตามันแบบตาลายๆแล้วก็ไปหาหมอไงหมอบอกว่าเป็นต้อนเนื้อคุณต้องลอกถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็น เพื่อนไงแนะนำไงบอกลองกินตัวนี้ดูผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคกินแล้วมันก็ดีขึ้นไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะรู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะครั้นี้เจนก็กินเรื่อยมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตาก็มองเห็นดีคอนแทคเนี่ยดีที่สุดแล้วดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโปรไฟล์และคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูนดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอกตอหินต้อกระจกจอประสาทต,ตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้น สายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบูตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค